สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่อง Lew__Only กับช่วงปันความรู้สู่รถคุณนะครับ คันที่ สิบสอง นะครับ ปังปังทุจ้าก่อนทุจ้าอีกทีหนึ่งลูกทุจ้าอ่ะโอเค ก็ลูกสาวนะครับขึ้นมาช่วยรีวิวด้วยนะครับ เพราะว่า รถวันนี้มารถสีแดงเลย ก็พยายามใส่เสื้อเป็นสีแดงนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นขอรีวิวลูกค้าก่อนนิดนึงนะครับ ลูกค้าก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยครับ เป็นเป็นของน้องสาวแล้วก็ น้องสาวแล้วก็น้องเขยนะครับ ซื้อคันนี้ให้กับลูกชายก็คือเป็น ลูกพี่ลูกน้องกับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ชอบสีแดงนะครับ ตอนแรกก็ดูกันอยู่ว่าอยากได้เครื่องเท่าไหร่ สองจุดสี่ ดีไหม สองจุดแปด ดีไหม แล้วก็ขับสองดีไหมหรือขับสี่ดีไหม ทีนี้ โอเค มาดูการใช้งานแล้วก็ ก็ ขับสี่ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าขับสองก็วิ่งขึ้นเขาได้อะไรได้ปกตินะครับ ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์ สองจุดสี่ สองจุดแปด ตัวนี้จะมีเป็นตัวสองตัวนะครับ สองจุดสี่ สองจุดแปด ก็มาเลือก สองจุดสี่ เพราะว่า สองจุดแปด อาจจะแรงไป แล้วเราก็ไม่ได้ขับเร็วขนาดนั้น ความเร็วก็วิ่งได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ ก็เลยมาตกลงวงใหญ่ที่คันนี้ เป็นตัว Legender นะครับ สองจุดสี่ ขับเครื่องขับเครื่องสองล้อนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นหกพัน บาท นะครับ ก็ลูกค้า น้องสาวนะครับ แล้วก็น้องเขยที่บอกไปนะฮะฟังฟัง no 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 ก็คันนี้ก็ไม่ได้จัดไฟแนนซ์นะครับพอดีเก็บเงินเก็บทองกันซื้อสดเลยไม่อยากเสียดอกเบี้ยด้วย แล้วก็อาจจะได้ไม่ต้องมาคอยผ่อนด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็เลยซื้อคันนี้ไป อ่ะมาทีนี้มารีวิวที่รถกันนิดนึงนะครับ รีวิวของลูกค้าเรียบร้อยแล้วปังปังจริงขึ้นดีๆลูก ยืนขึ้นดีๆก่อนเดี๋ยวป้าป้าพาไปเที่ยวนะ ไปดูบีบีนะ โอเค ก็คันนี้ที่ผมบอกไปนะครับ Legender สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ตัวนี้ อ่าเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อยซีซีนะครับ เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ เป็นเป็นเครื่องยนต์แบบหัวฉีดนะครับ Direct Injection แบบผ่อนไม่เร็วแล้วนะครับ ก็ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของพวก การ บำรุงรักษาเครื่องยนต์นะครับ ให้มีให้ให้มีเป็นพิษเป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมนะครับประมาณทำดีๆลูกอ่ะโอเค ทีนี้มาดูรถกันเลยเนาะพอดีลูกสาวคนที่หนึ่งนะครับ รถที่มากับรถเลยอ่าตัวนี้มาเป็นกล้องรอบคันนะครับ เพิ่มเข้ามาป้าปล่อยนะไม่เอานะดีๆป้าปล่อยนะโอเค ตัวนี้ไฟหน้านะครับ เป็นแบบ Dual Projector นะครับ เป็นไฟ Daylight นะครับ ก็ให้ความแสงสว่างตอนกลางวันด้วย แล้วก็สวยงามด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับ มากับรถเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์หน้าแล้วก็เซ็นเซอร์หลังนะครับ พร้อมกล้องรอบคันที่ผมแจ้งไปนะครับ อ่าแล้วก็ ไฟเลี้ยวเป็นแบบอ่า sequential นะครับ ไฟวิ่งเวลาเปิดไฟเลี้ยวดูสวยงามนะครับ ขยับมานะครับพี่ ตัวนี้ เป็นล้อขนาดขอบ ยี่สิบ นะครับของ Legender เลยนะครับ อ่าเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ คู่คู่หน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่นะครับอ่าพร้อมคอยสปริงพร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ ด้านท้ายเป็นแบบ four link นะครับก็เหมือนกันพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะครับ อ่ารัศมีวงเลี้ยวนะครับอยู่ที่ ห้าจุดแปด น่าจะน้อยกว่ารถกระบะด้วยซ้ำไปนะครับเวลายูเทิร์นหรือว่าเราเลี้ยวเข้าซอยหรืออะไรเงี้ย อ่าวงแคบโอเคเลยใช้ได้เลยนะครับ อ่าขยับมาครับ ด้านหน้าแบบดิสเบรกสี่ล้อแจ้งมาแล้วเนาะตัวนี้ อ่ากล้องรอบคันครับลงมา โอเคฟิล์มนะครับเป็นแบบ อ่าผมใส่เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันให้นะครับตัวนี้เป็นตัว Hi-Kool ยู วี สี่ร้อย นะครับ ดีในเรื่องของ no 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 ดีในเรื่องของอ่า การกรองแสงนะครับ อ่าโอเค นี่โอเคครับแล้วก็ ตัวนี้พิเศษนิดนึงในเรื่องของอ่ามีไฟเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไฟส่องลงมาที่พื้นนะครับ เป็นไฟ welcome light ด้วยแล้วเป็นตัวไฟพื้นสี่ประตูเลยนะครับ ด้านใน ขยับไปด้านในนะครับก็ ตัวนี้ เล่นสี two-tone นะครับแดงแดงดำนะครับแล้วก็ในเรื่องของพวกอ่าตัวนี้ Ambient Light นะครับเป็นไฟให้ความ สร้างบรรยากาศในการขับขี่นะครับสี่ประตูเลยนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ อ่าเป็นแบบกดปุ่มสตาร์ท นะครับ โอเคโอเคแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว อืบอ่าโอเค อ่าอยู่เฉยๆนะอยู่ที่ห้ามหล่นนะคะ อ่าตัวนี้เป็นตัวเบาะหนังนะครับเบาะหนังแล้วก็เล่นสีที่ผมบอกไปคือสีดำแดง อ่าเป็นอ่าเบาะเบาะอ่าไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแปดทิศทางสองสองฝั่งเลยนะครับซ้ายขวาเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับครบเลย แล้วก็หน้าจอเป็นแบบอ่า เอ็ม ไอ ดี สี่จุดสอง นิ้วนะครับตัวนี้นิดนึงในเรื่องของอ่า cruise control มีด้วยนะครับล็อกความเร็วแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว paddle shift การเปลี่ยนเกียร์เวลาเราขึ้นเขาลงเขาหรือว่า change เกียร์หรืออะไรต่างๆอ่ะที่มือได้เลยนะครับ อ่า ช่วยในการขับขี่ให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นแล้วก็สำคัญเลยคือช่วยเบรกช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันช่วยได้นะครับ อ่าขยับมาปังปังแม่ออกนะคะโอเค วันนี้จะวุ่นนิดนึงเพราะว่าดีเอารูปมารีวิวด้วยพอดีเป็นรถของอ่า พี่ชายเขานะครับ แต่มีศักดิ์เป็นน้องนะครับแต่อายุมากกว่าโอเค แล้วก็ในเรื่องของ ด้านในค่อยพูดกันอีกทีนึงนะครับอ่าด้านท้ายก็เหมือนกัน นะครับเป็นเบาะสีอ่าดำแดงนะครับเอกลักษณ์ของตัว Legender เลยนะครับ ลงไหม เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวป้าป้ากูดูหล่นโอเคมา ป้าเดินตามป้าป้านี่นะมา เดินป้าป้ามา ป้าป้านะอ่ะโอเค แล้วก็ ด้านท้ายนะครับ เป็น แอล อี ดี Light Guiding นะครับ ด้านท้ายประตูไฟฟ้านะครับ ประตูไฟฟ้ามีทั้งเปิดที่รีโมทก็ได้ เปิดที่นี่ก็ได้ หรือไม่ก็คลิกเซนเซอร์ได้ได้หมดเลยนะครับ เปิดปิดอัตโนมัติ อ่าพับเบาะได้ปกตินะครับ ตัวนี้พอดีเป็นของน้องก็เลยมีของแถมนิดหน่อยให้นะครับ ในเรื่องของ ตัวกันกันเลอะนะครับ โอเค ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี นะครับ ขยับมาครับ ถังน้ำมันก็ดีเซล แปดสิบ ลิตรนะครับ ขยับมาด้านท้ายอ่าด้านท้ายด้านอ่าล้อหลังล้อท้ายล้อหน้าบอกไปแล้วครับว่าอะไรบ้างนะครับ แถมตัวนี้ให้นะครับกันรอยมือเปิดคิ้วกันศาสตร์ โอเค อ่า ข้างในสวยงามครับ ก็ touch screen จอ touch screen แบบ เก้า นิ้วนะครับ อ่า Apple CarPlay Android Auto มีหมดเลย สามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับ ก็อย่างอื่นน่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวยังไง ผมจะไปรีวิวคร่าวๆ เพราะว่าไม่ได้เจาะลึกมาก แต่ก็คือรีวิวอันที่มันต้องใช้งานของตัวรถนะครับ ว่าอะไรบ้าง ปังๆอยู่เฉยๆนะลูก อย่าไปทางเดือดหล่นนะ โอเคไหม อ่าโอเค น่าจะประมาณนี้อ่ะ Air Auto นะครับ ปรับซ้ายขวาแยกนะครับ อุณหภูมิแยกกัน มีที่ชาร์จแบตอัตโนมัตินะครับ เป็น wireless charger นะครับ แถมมาให้กับรถเลย อย่างอื่นน่าจะประมาณนี้เนาะอ่า ตัวนี้อ่ากระจกลดแสงอัตโนมัติเวลากลางคืนมีรถด้านหลังวิ่งเข้ามานะครับ ปรับแสงอัตโนมัติเลยมันจะไม่แยงตาเรานะครับ แล้วก็ที่ได้ใช้งานคือหนึ่งในเรื่องของอ่าตัวเพิ่มเติมมาคือเรื่องของ Airbag มีทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับลำโพง สี่อ่าหกตัวนะครับของ เจ บี แอล โอเคครับ น่าจะประมาณนี้ ฟิล์มพอดีน้องเขยเลือกเป็นอ่าที่ผมบอกไปนะครับ Hi-Kool ยู วี สี่ร้อย นะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ โอเค อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเที่ยวกันนะครับ โอเค สวยงามครับ สีแดงล้างมาแล้วสวยเลยครับผม สีสดดี อ่ะมาปังออกมา แล้วเดี๋ยวเราไปลาท่านผู้ชมกันก่อนนะคะ โอเค ก็ เลิกลูกค้าน้องพรุ่งนี้ที่จันทบุรีหกโมงเช้านะครับ ไม่มีปัญหาครับ จัดการให้ได้นะครับ เลิกตามกี่โมงบอกมาได้เลย ผมจัดการให้ไม่มีปัญหาเลย ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เคยปล่อยหลายคันละสีขาว แล้วคันนี้เป็นสีแดงคันแรกนะครับ แต่สีขาวปล่อยเยอะหน่อยแต่ชอบน้องชอบสีแดง โอเค น่าจะประมาณนี้ ถ้าอย่างนั้น วันนี้คงต้องลาไปก่อน ยังไงก็ฝากเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่กิ้งอวตารด้วยนะครับ วันนี้อ่ายังไงเดี๋ยวขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวให้ลูกสาวลาด้วยนะครับ โอเค อ่ะโอเค ปังๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับทุกเจ้าก่อน